คือผมไปรู้มาว่าน้องพลอยเนี่ยแอบใช้เงิน 4,000 ไปซื้อของไม่กี่ชิ้น เดี๋ยวผมอ่ะจะแกล้งแบบเอากล่องไปทิ้ง ทุกคนครับคือในกล่องไม่มีอะไรนะทุกคนถ้าผมเอาของจริงมาใส่อ่ะ
ตาย
ไม่เลิกกันแน่ๆผมว่า
ตายอย่างเดียว
โอเคเดี๋ยวพี่จะเปิดน้ำทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำ
อันนี้นะคะทุกคนกล่องแบบไม่มีอะไร
ใช่กล่องแบบไม่มีอะไรโอเคครับทุกคนฮะ
เอ้ย
นี่ฮะ
คน
ทุกคนคือตื่นเต้นมากทุกคน เดี๋ยวละนี่นะกล่องนี้ปะ
แล้วทำไมมันเปียกอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมมันเปียก
ฝนตกไงเธอเขาเก็บไม่ทันเขาก็เพิ่งตื่นอ่ะเขาไม่รู้มันคือเขา
แล้วในบ้านมันโอ้โหมันเปียกหรือเปล่า อะไรของเธอเนี่ย
วางสายไปแล้ว
ซึ่งโอปอบอกว่าอะไรนะก็คือบางทีเนี่ยมีคู่หนึ่งอาจจะเลิกกันไปเลยก็ได้นะเพราะว่าแบบ
จริงเลิกเพราะว่าทำอย่างเงี้ย
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้พบกับผมจานทีมแฮ่โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง InsaniaCH Channel ครับผมเพื่อนๆครับวันนี้ครับผมก็เป็นวันที่ วันอะไรนะโอปอ
ที่ ฝนตก
อ๋อวันที่ฝนตก
เป็นวันที่ฝนตก
ใช่ครับผมวันนี้มันฝนตกจะบ้าอุ้ยข้าวติดปากไม่ใช่ครับทุกคนวันนี้ผมหัวร้อนครับผมคุณผู้ชมครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมน้องพลอยเนี่ยนะครับเคยขอตังค์ผมเนี่ยไป
<laughs>
4,000 บาททุกคน
ไปเปย์ผู้ชาย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่เอา
โอ้ยพี่ตกใจหมดเลยคือไม่ใช่เปย์ผู้ชายตอนแรกพี่ไปสืบว่าเอาตังค์ไปเปย์ใครเอามาซื้อแอบซื้อของขวัญให้ผมหรือเปล่าจริงๆมันไม่ใช่ครับทุกคนครับคือผมไปรู้มาว่าน้องพลอยเนี่ยแอบใช้เงิน
เอ้ย
4,000 ไปซื้อของไม่กี่ชิ้นผมก็งงมันคืออะไรนี่เลยครับผมคุณผู้ชมครับ
โอ้ย นี่
นี่คือกล่องอะไรไม่รู้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มผมก็ไม่รู้มันคือกล่องอะไรแต่มันเป็น
ชุดนอนเซ็กซี่หรือเปล่า
มันเป็นชุดของน้องพลอยเซ็กซี่เซ็กซี่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ที่รู้
เอ้ย
Shopee มาส่งไม่ได้สปอนนะทุกคนมันจะมีของมาลามิวด้วยผมก็งงทำไมมันมีกล่องของมาลามิวแล้วทำไมมันเหมือนกันหรือว่า
ใช่ ได้ข่าวว่าลบแอปไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
คือผมอะลบแอปไปแล้วแต่แอบไปให้มิวอะสั่งให้
อ้าว
งงเลย
อ้าว
พอเนี้ยทีนี้เว้ยทุกคนผมก็เลยแบบหรือว่าโอปอหรือว่าน้องพลอยกับมิวเขาสั่งชุดเซ็กซี่มา double เลย
มาเอาใจหรือเปล่าเอ้ยคืนนี้นอนโซฟา
คือวันที่18เนี่ยวันที่18เขาจะไปเที่ยวกันอาจจะเป็นชุดเซ็กซี่ว่าวิวหรือเปล่า
เอ้ย
ทุกคนคือผมมาแอบแกะไปแล้วแต่มันคือแกะเข้าไปมันจะมีห่ออีกชั้นหนึ่ง
มีหอยชั้นหนึ่ง
ผมก็ขออนุญาตถือวิสาสะแกะเลยแล้วกันคือผมก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่ผมอยากรู้ไงก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ผมรู้ว่าน้องๆอยากดู
นะ ได้ข่าวว่ามีเป็นอะไรยาวๆด้วยใช่ป่ะในกล่องอ่ะเอ
ทุกคน้แม่งเหมือนกล่องแบบมันเหมือนอุปกรณ์อะไรสักอย่างอ่ะทุกคนอุปกรณ์อ่ะ
ย เอ้ ยเอ้ยเอ้ย
อุปกรณ์อ่ะก็ผมจะไม่เปิดของมาลามิวนะครับเพราะว่ามันน่าจะเหมือนกันนะเพราะกล่องมันมาเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเปิดแค่ของน้องพลอยนะครับซึ่งน้องพลอยน่าจะมี2กล่องหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ
นี่
อันนี้
ชื่อ
อันนี้เป็นของมาริตา
ของพี่มิว
อันนี้ของน้องพลอยหนึ่งกล่องทุกคนอันนี้ของน้องพลอยหนึ่งกล่องกล่องนี้ของใครอุ้ยฝนตกด้วยนะครับอันนี้ น้องโอปอไปหยิบมาให้ขอบคุณมาก
<laughs> ไปแบกมา
ก็สรุปคืออย่างละ2กล่องของมิว2ของน้องพลอย2ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูนะครับกดไลค์ Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็ช่องโอปอสกาลิกคนถือกล้องด้วยนะครับโอเคทุกคนยังไงดีโอปอ
แกะเลยอย่าไปว่านอย่าไปว่าน
โอเคฮะเดี๋ยวไปแกะกันดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เว็บเด็กเทพสปินนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มเพชร FreeFire นะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับผมฉลองเปิดเว็บใหม่เติมเงินคูณ2อันดับแรกนะครับเราต้องมาที่เติมเงินนะครับผมมันมีทั้งหมดเติม wallet เติมซองของขวัญแล้วก็เติม TrueMoney นะครับก็จะมีวิธีการใช้งานนะครับผมมาแล้วเราก็เติมเงินเลยนะตอนนี้เครดิตเข้าแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปสุ่มวงล้อเพชร FreeFire กันดีกว่าครับสุ่มครั้งละ10เครดิตนะครับผมมาเลยฮะครั้งแรกครับผมดูซิว่าเราจะเกลือหรือเปล่าเราจะเกลือหรือเปล่าครับน้องๆ10ถึง99เครดิตนะครับผมแต่ผมได้กลับคืนมา13เครดิตทุกคนดูดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย 3,697 เพชรครับผมทุกคนครับโอ้เขาบอกว่าเช็คประวัติด้านล่างเลยนะครับผมเราได้บัตร Garena 1,000 บาทแล้วเดี๋ยวเราไปเติมกันเลยดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมเรียบร้อยครับผม 3,300 ใช่ไหมแล้วก็มาดูกันในเกมดีกว่าว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมตอนนี้มีเพชรทั้งหมด 5,000 กว่าเพชรนะครับผมคุณผู้ชมครับคือบอกเลยว่าอย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับผมที่เว็บเด็กเทพสปินนะครับผมโอเคแล้วเจอกันครับโอเคครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้คือเราก็อยู่กับโอปอด้วยคือผมก็ไม่รู้กล่องนี้มีอะไรแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราจะเปิด
มันมีสิ่งล้ำค่าอยู่ต้องแกะดีๆ
แกะดีๆด้วย
ต้องแกะดีๆห้ามให้แบบเป็นรอยขีดข่วนแม้กระทั่งกล่องแกะดีๆเบาๆเฮ้ยพี่บอกไม่ได้เดี๋ยวโดนข้างใน
มันโดนไปแล้ว
ไม่
มันโดนไปแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
เกือบ
ไม่ได้มันแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบ
มันคืออะไรวะเนี่ยมันมาเป็นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยบ้อง
เอาไปสุด
ไอ้ทุกคนมันคืออะไรใครรู้
ข้างในเนี้ยล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำ
คือเรารู้เหรอ
เรารู้อยู่แล้วน้องรู้มันเป็นสมบัติล้ำค่าเป็นสมบัติของ
เอ้าไหนบอกว่าเป็นชุดเซ็กซี่เอาพอเปิดมารู้เลย
รู้เลยมันมีเซนส์มันมีสัญชาตญาณ
ขอฟังเสียงก่อน เจ็บมือ
แล้วแกะอันนี้ก่อน
อันนี้อุ้ย
อาจจะมาเป็น
คือผมเห็นข้างๆเป็นห่ออะไรก็ไม่รู้อะทุกคนเดี๋ยว
อันนี้
เอาก่อน
แกะดีๆนะแกะไม่ดีพี่พลอยด่านะ
จริงเหรอ
แกะไม่ดีพี่พลอยด่านะ
คือผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ขอหน่อยขนาดผมลบแอป Shopee ไปแล้วนะทุกคนมันยังจะไปหาสรรหาให้น้องพลอยไปเอ้ยให้น้องมิวไปนี่คืออะไรวะ
เนี่ยคือของเนี่ยคือต้องห่อแบบแน่นหนามากดูทุกคน
อะไรโอปอ อะไรพี่ถามก่อนเดี๋ยวปัญหาประเด็นก็แค่กล่องสีเดียว
มาอ้าว ไม่ได้ ทำนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้มันแบบ
เดี๋ยวคือยังไงมันคืออะไรเอ้ยเดี๋ยวเห็นรูป
มันดีมาก
ทุกคนมันเป็นรูปคน
มันคือสุดยอดของที่สุดถ้าไม่กลัวพี่พลอยด่าก็แกะเลย
คือผมพอจะรู้แล้วมันคือวงที่พลอยมันอ๋อ
มันคือ
ไอเคยได้ยินอยู่มันอะไรบัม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 อะไรเหมือนจะบัม
บัมบัมอย่างเงี้ย
ทุกคนคือผมก็ไม่กล้าแกะของเขาไงเพราะว่าคือผมคิดว่าพลอยน่าจะทำคลิปรีวิวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจคือทุกคนครับเดี๋ยวผมอะจะทำการประมาณว่าเดี๋ยวผมอะจะแกล้งแบบเอากล่องไปทิ้งคือผมเนี่ยไม่อยากแกะของน้องเขาละกันเพราะว่าถ้าผมแกะเนี่ยเข้าโรงพยาบาล
แน่นอน
แน่นอนต้องถ้างั้นต้องโทรไปขออนุญาตเขาก่อนแต่เราจะไม่โทรขออนุญาตเขาเพื่อที่เราอ่ะจะมาแกะอันนี้แต่พี่จะโทรบอกเขาว่ากล่องมาส่งแต่ฝนตกแล้วกล่องเปียกน้ำหมดเลย แล้วมาดูปฏิกิริยา reflex action ของเขากันดีกว่าว่าเขานี่จะหัวร้อนขนาดไหน กดไลค์ไปทุกคนเดี๋ยวแกะอีกกล่องนึงขออนุญาตแกะอีกกล่องนึง
ถ้าให้เดานะว่าน่าจะเหมือนกัน
น่าจะเหมือนกันแหละแต่พี่ว่า มันสุ่มใช่ไหมครับอันเนี้ย
มันจะสุ่มการ์ดของแต่ละอันนะอัลบั้มก็การ์ดหนึ่ง
แล้วมันมีสิทธิ์ซ้ำกันไหม
มี
มีสิทธิ์ซ้ำกันด้วย
ดวงเราใช่เพราะ
แต่พี่มั่นใจว่าแม่งไม่ซ้ำสักดวง
ถ้ามีฟิลิกนะ
กรี๊ดแน่ๆ
ตายอ่ะ
ทุกคนถามว่าทำไมทรงผมเป็นแบบนี้พลอยอ่ะมันเอารูปฟิลิกอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปคุณฟิลิกให้ดูนะครับ โคตรหล่อส่วนผมอ่ะฟินคังเย็ดเป็ด
แซมสัน
แซมสั้นสร้างสวนเสือทุกคนคือร้านอ่ะเขาก็ดูรูปแล้วคราวนี้เขาก็ตัดตามทีเนี้ยมันก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันไวมากมันไวมากผมเสียไป250มันไวมาก ก็คือสื่อสารกันผิดสุดท้ายแซมสั้นจริงๆครับทุกคนเนี่ยคือเหตุผลที่ผมได้ทรงผมนี้มาอ่ะโอเคขออนุญาตเปิดเลยละกัน
นี่มาเป็นบ้องเหมือนกันเลยเห็นไหม อุ้ยอันนี้กล่องแพ็คไม่เหมือนกัน
ว่ะเฮ้ย
อุ้ย
น้ำหนักก็ต่างกันด้วยทุกคนครับอันนี้กล่องแพ็คไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็น้ำหนักก็ต่างกันด้วยนะครับผมคุณผู้ชมเอ้ยพี่อยากแกะอันนี้คือมันเห็นเลยปะ
ได้เห็นเลยเห็นเลย
เห็นเลยใช่ไหมทุกคนครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูอันเดียวแล้วผมก็จะแกะคือเก็บพื้นที่นะครับเพราะว่าก็ผมคิดว่าพลอยน่าจะทำนะแต่ถ้ายังไงก็ไปติดตามช่องน้องพลอยด้วย
แกะดี
โอเคคือผมไม่เข้าใจติ่งเท่าไหร่แต่โอ้ พี่ทีมครับเราไปทำวงบอยแบนด์กันบ้างดีกว่า
มูลค่ามันคือหลายบาทมากนะทุกคน
ทุกคนครับเชื่อไหมถ้าสตูใหม่เสร็จเนี่ยผมว่ามิวมันต้องเอามาแปะสตูใหม่
แปะเต็ม
สวยแน่นอน
นี่คนไหนแฟนพี่พลอยอะให้น้องให้เดา
นี่หัวฟ้าหัวฟ้า
เฮ้ยเขารู้อะทุกคน
ฟิลิก นี่หัวฟ้าแล้วก็ทรงผมแบบปั๊บเหมือนปลาแล้วก็ข้างหลังยาวๆหน่อย
ลากไส้
ลากไซลากไซคือพลอยอ่ะตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับที่เราอัดคลิปแต่น้องพลอยอ่ะเขานอนตอนประมาณ
โอ้โหละ
4-5 ชั่วโมงที่แล้วแสดงว่านอนไม่เต็มอิ่มแสดงว่าโดนผมแน่
เรายิ่งโทรไปแบบงัวเงียงัวเงียด้วยนะ
ได้โดนแน่นอนครับทุกคนอ่ะโอเคกล่องนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็
ถ้าน้องเดาน่าจะเป็นบ้ามเหมือนกัน
อุ้ย
อุ้ยอันนี้มาแบบเห็นเลย
โอ้
นี่ไอ้นี่ใครหนอเหมือนใครหนอ
อันนี้คือใครอ่ะแต่อันนี้มันเหมือน DVD ป่ะ
อันนี้เป็น DVD ใช่เป็น DVD
ใช่อะใช่ เป็น DVD
ไม่รู้บูเลหรือว่าอะไรแต่น่าเป็น DVD ใช่อนุนาอัลบั้มนั้น DVD
DVD AV เอ้ยไม่ใช่ AA
USB ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
USB ได้ปะ
USB เลยเหรอ ทุกคนก็มาเป็นรูปเลยนะครับผมก็คือก็ไปรอติดตามช่อง Unbox น้องพลอยแล้วกันก็คิดว่าน่าจะลงอีกสักเดือนหน้าเพราะว่าน้องพลอยก็ยังไม่มาไม่รู้ว่าน้องพลอยจะมาตอนไหนก็รอติดตามแต่คือน้องพลอยอ่ะตอนที่เขาสั่งคือเขาสั่งที่นี่แล้วเขาก็มาส่งที่นี่แต่คือน้องพลอยเขาไม่ได้คิดว่าเขาต้องรีบกลับไปบ้านนะครับผมเศร้ามากเลยไม่ได้เจอน้องพลอยมา10 กว่าวันแล้วทุกคน
น่าสงสาร
โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกล้งน้องพลอยกันไปดูกัน
ไป เริ่ม
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมไปหยิบโทรศัพท์แป๊บหนึ่งทุกคนเพราะผมต้องแชทหาน้องพลอยนะครับพลอยส่งข้อความมาครับพลอยตื่นแล้วทำอะไรตื่นละเธอวันนี้บั้มไปส่งแล้วนะทำอะไรเอ้ย
เหมือนรู้
แสดงว่าคนส่งไปรษณีย์โทรมาหาน้องพลอยว่าส่งแล้วเพราะว่าตอนเขามาส่งอ่ะคือเขาไม่ได้มากดกิ่งที่บ้านนะครับทุกคนครับคือตอนนี้ผมอัดหน้าจอแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะแกล้งแบบว่า
ว่าทรง
นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอากล่องนี้ไปแล้วกันเอากล่องเดียวเอากล่องเดียวเอากล่องเดียวเดี๋ยวไปปิดข้างนอก
ปิดกล่องปิดกล่อง ปิด
ทุกคนครับคือในกล่องไม่มีอะไรนะทุกคนถ้าผมเอาของจริงมาใส่อ่ะคือ
ตาย
ได้เลิกกันแน่ๆผมว่า
ตายอย่างเดียว
โอเคเดี๋ยวพี่จะเปิดน้ำทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำ
อันนี้นะคะทุกคนกล่องแบบไม่มีอะไร
ใช่กล่องแบบไม่มีอะไรโอเคครับทุกคนฮะ
เอ้ย
นี่ฮะ
คน
ทุกคนคือตื่นเต้นมากทุกคนโอ้ย โดน
แล้วมันเปียกจริงทั้งกล่อง
เอาให้เปียกเอาให้เปียกกันได้ผมจริงผมจริง โอเค
จะร้องไห้แทนอ่ะสงสารพี่พลอยอ่ะ
ฮะ
ดูดิเปียกแบบเปียกจริงๆอ่ะ
โอเคครับผมทุกคนครับคือเดี๋ยวเราโทรหาน้องพลอยกันเลยดีกว่านะครับคือ
สั่นอะสั่นสู้สั่นสู้
เราปิดไมค์ไว้ก่อนนะครับทุกคนคือตอนนี้นะครับ อุ๊ยรับแล้ว
ว่าไงเธอ
ฮัลโหล
อะไร
อะไรบ้ามาส่งเหรอเธอคืออะไรอะ
ก็ที่เขาบอกเธอตั้งนานแล้วไงเธอไปเก็บเข้าบ้านมาเผื่อฝนมันตก
ฝนมันตกหนักมากเลยเนี่ยเมื่อกี้มันเพิ่งหยุดไปเองเนี่ยแต่ว่าเพราะ
แล้วเธอเอาเข้าบ้านยังอ่ะ
ยังนะคือเนี่ยเขากำลังเดินมาดูเนี่ยเขาก็งงเนี่ยเขาอยู่หน้าบ้านเขามึงนะเขาหาอยู่แม่น่าจะเก็บขึ้นไปแล้วมั้งไม่มีนี่ป่ะ อ๋อเจอแล้วเธอเจอแล้ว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 เธอเจอแล้ว
เฮ้ย
เจอแล้วนี่นะกล่องนี้ปะ
แล้วทำไมมันเปียกอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมมันเปียก
ฝนตกไงเธอเขาเก็บไม่ทันเขาก็เพิ่งตื่นอ่ะเขาไม่รู้มันคือเขา
แล้วในบ้านมันโอ้โหมันเปียกหรือเปล่า
ไม่เธอคือมันไอ้นี่เว้ยมัน คือเขาอะเพิ่งตื่นแล้วไปรษณีย์ไม่ได้มาส่งเอ้ยไปรษณีย์มาแต่ว่ามันกดกิ่งแล้วมันเอ้ยเขาไม่ได้กดกิ่งมาถึงเขาส่งแล้วเขาไปเลยอ่ะเห็นแม่บอกอย่างนั้นอ่ะเขาไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะเธอเขาเปิดดูได้ไหมอ่ะ
เธอก็บ้านเขาไงแล้วมันเปียกแล้วมันจะทำยังไง
อ้าวเขาไม่รู้อ่ะ แล้วทำไงอ่ะเนี่ย
เขาไม่อ่านอ่ะแล้วบ้านเขาเปียกไม่ได้ทำยังไงอ่ะเธอ
ก็เขาไม่รู้
อะไรของเธอเนี่ย
วางสายไปแล้ววางสายไปแล้ว
ทุกคนครับก็คือเอาง่ายๆนะคือผมเข้าใจความรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรนะ
ความรู้สึกของคนติ่งอ่ะ
คนติ่งอ่ะทุกคนผมก็ไม่เข้าใจแต่ก็คือผมก็ชื่นชอบวง BTS เหมือนกันแต่คือผมก็ไม่ได้แบบไปสนับสนุนขนาดนั้นแต่คือคนที่ติดจริงๆอ่ะคือเขาก็จะแบบชอบอะไรอย่างงี้ของเขาใช่ไหมซึ่งโอปอบอกว่าอะไรนะก็คือบางทีเนี่ยมีคู่นึงอาจจะเลิกกันไปเลยก็ได้นะเพราะว่าแบบ
จริงเลิกเพราะว่าทำอย่างเงี้ย <laughs>
เลิกเลยเหรอโอปอ
จริงเขาเลิกกันเลยอ่ะเพราะว่าแบบเขาทำอย่างเงี้ยเอ้ย โถไม่ติดแน่แน่
เฮ้ยไม่รับจริงอะเนี่ย
โอ้ยพี่ฟุกเอาแล้วต้องขับไปชลบุรีแล้ว
ทุกคนครับทุกคนคือผมคือตอนนี้น้องพลอยไม่รับผมแล้วก็บอกว่าจะเลิกกับผมด้วยนะทุกคนคือยังไงวะเนี่ยคือตอนนี้พลอยไม่รับสายผมนะครับผมคุณผู้ชมก็เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคือเดี๋ยวผมต้องไปหาทางง้อน้องพลอยก่อนเดี๋ยวอาจจะให้โอปอทักไป
ใช่ไปชลบุรี
หรือยังไงผม
เอาแล้วเครียดเครียด
พี่ทีม ไปชลบุรีกับผมหน่อย
ทำไม
ไปง้อน้องพลอย
หมอทำไม
พลอยโกรธผมไปแล้ว
กดอะไร
ผมเอาบ้านไปเทน้ำ
มึงเอาบ้านไปเทน้ำใหม่
ผมแกล้งน้องเขา
แล้วเปียกอ่ะ เอาแล้วบอกผมทำไม
ไปแสนไปแสนไปแสน
แซดอะไรรถไม่มีรถเจ๊ง ขายทิ้งไปแล้ว
โอเคครับทุกคนอย่าลืมติดตามช่องจานทีมด้วยนะครับ
นะ
ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน
เอ้ามึงไม่ไปมอ
ไปเดี๋ยวค่อยไปคลิปหน้ารอติดตามแล้วกันนะครับสวัสดีครับ